ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
EP นี้ก็หลังจากที่ผ่านด่านเนาะ
ใช
ใช่ผ่านด่านแล้วก็มีการขั้นตอนสุดท้ายก็คือเลาะกระดูกแมงมุมออกมา
่ ใช่
ซึ่งตอนแรกอ่ะเหมือนกับจะให้แล้วนะให้ง่ายๆเลยแต่ว่าทางซานบอกว่าไม่ยอมไม่อยากให้มันง่ายแบบนี้มันรู้สึกว่ามัน
เออแต่ทางการไม่ยอม ใช่ ขอบททดสอบด้วยเออ
อยากให้ทำไปตามกติกาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เลยบอกว่าการล็อกกระดูกอันเนี้ยมันอาจจะทำให้เจ้าเจ็บปวดถึงอาจตายได้เลยนะเจ้าจะทนพิษบาดแผลไหวไหมอะไรเงี้ยก็แบบต้องทนพิษบาดแผลให้ได้จนถึงเขาทำแบบเหมือนเขาอัพ
ใช่เออ แตกหมดทุกอันอ่ะ
จนแตกหมดทุกอันแล้วก็กลายเป็นอัพให้เลย
เออ
อัพเป็นสีทองฟ้าเนาะ
ใช่ทองฟ้า
ทำเป็นทองฟ้าแล้วก็เป็นปีกเพิ่มขึ้นอะไรสักอย่างนี้แหละ
ใช่ปีกของเทพสมุทรเลยอ่ะ
อืม
เออ
ใช่ก็ผ่านด่านทดสอบอันนี้ด้วยความเจ็บปวดซึ่งเขาก็บอกว่ามันเป็นการแบบว่านี่สินะเราจะต้องรู้จักความเจ็บปวดก่อนฟ้าหลังฝนอะไรอย่างเงี้ยเออเราถึงจะได้แบบถึงเห็นถึงความสุขจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันต้องผ่านความเจ็บปวดมาก่อนอืม
อืม อืม ใช่ เออ เออ อืมพอสำเร็จออกมาโอ้โหเพื่อนๆก็ได้รับรางวัลกันเต็มเลย
ใช่เพราะว่าเป็นคนช่วยเหลืออะไรสักอย่างนี่แหละเนาะทุกคนก็ได้ระดับ่ไปแล้วก็ได้วงแหวนประทานพรใช่ไหม
เออ ใช คนละอันยกเว้นเสี่ยวอูที่ได้3อันแล้วก็มีระดับเพิ่มขึ้นอีก10ระดับ เพราะเป็นรางวัลที่น้องสะสมไว้
ใช่ เอ้ยเป็น90
เออโคตรโหด
แล้วทุกคนก็ได้วงแหวนแสนปีหมดเลย แล้วก็มีข่าวดีก็คือเหมือนกับหมาหงจิ้นกับน้องนิ่งหลงหลงก็จะมีโอกาสได้เป็นเทพ
เออ ไม่เอาซื้อขา
เออพูด
<chuckles>
เอาซื้อขากับน้องนิ่งหลงหลงเออจะได้เป็นมีโอกาสได้เป็นเทพ
เออ เออ ใช่
ต้องเข้าบททดสอบเหมือนของที่ถังซานเป็นเฮ้ยจะได้เป็นเทพกัน
เออ เนาะโหดจัดนี่หลงก็ รีบหนีไปเป็นเทพเลยจะได้แบบว่าแต่ถังซานไม่ให้ใครสืบทอดหรอก
ไม่ อืม
เพราะถ้าจะเอาผู้ทำพิธีมาแบบสละ ร่างอีกก็
ไม่รู้ว่าจะยังไงอะดิเพราะตอนนี้เขาเป็นผู้ทำพิธีแล้วไม่ใช่หรอ
อืม
น้องนิ่งอ่ะ
ใครเป็นผู้ทำพิธีเออ
นั่นแหละมันยกเลิกได้ด้วยเหรอพอเป็นแล้วอ่ะ
อาจจะได้ป่ะขนาดถังซานยังจะไม่ใช่เป็นได้สองอันอีกเลยเนี่ยเพราะเหมือนกับเขาพูดว่าวงแหวนอัน
เออ
ด้านของค้อนอ่ะยังเป็นสีแดงทองอ่ะ
อันนี้ยังเป็นปริศนาอยู่เขาเพราะว่าถังซานก็ยังมีคำถามอยู่ว่าเอ้ย
อืม
ทำไมมันไม่เปลี่ยนสีเป็นสีฟ้า
อืมฟ้าทองอืม
ฟ้าทอง ยังเป็นสีแดงของซิงหลัวอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะเป็นไปได้ว่า เพราะว่าฝั่งนั้นเขามีคนที่จะบรรลุเป็นก็คือมีเทพเอยมีทูตสวรรค์แล้วหนึ่ง
อสูร
แล้วก็อสูรที่เขาจะอยู่ด้วยกันอ่ะเขา
อืม ใช่
ถังซานตัวทางซานเป็นเทพคนเดียวเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีอะไรที่พิเศษขึ้นก็อาจจะเป็นตัวเทพซิงหลัวนี่แหละ
เออ
ที่อยู่ในค้อนของเขาอ่ะ
ใช่ เอออาจจะใช้สู้รบสองอันเชดเด
ใช่ เพื่อที่จะแบบสูสีกันหน่อยไม่งั้นมันจะไม่หนุก
<chuckles> เออ
ต้องสูสีกัน
แล้วโหดจัดเลยนะพอไอเทพซิงหลัวเนี่ยเก่งกว่าเทพสมุทรอีกนะถ้าได้สืบทอดอ่ะ
อืม แล้วมันเป็นความดุร้ายแต่ว่าถ้าแบบถังซานเป็นคนควบคุมมันอาจจะออกมาดีไงดุร้ายใช้ความดุ
ใช่ เออ ควบคุมได้
ใช้ความดุร้ายความเก่งของเขา
อืมในทางที่ดี
ตรงนั้น ในทางที่ดีในการทำร้ายศัตรูไม่โดนควบคุมเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเทพสมุทรที่มีจิตใจที่ดีอะไรอย่างเงี้ยไง
เออไม่โดนควบคุมเนาะ เออ ใช่ เออว่ะ
ใช่เฮ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีถังซาน
เนาะ แล้วเหมือนกับว่าตอนสุดท้ายทางซานก็
<chuckles>
ส่องแสงให้เขารู้เลย ข้าจุติแล้วเป็นเทพ
อืม เออตอนแนะนำตัวเนาะโคตร
แสงขึ้น แนะนำตัวแสงขึ้นฟ้าเลยตึมตึมตึม
ทั้ง ทั้งซานระดับ100เทพสมุทร
<chuckles> เออ
สั้นๆแต่ได้ใจความ
แล้วชุดเขาดิเท่มาก
ชุดเออชุดเท่มากแล้วเข้ากับถังซานมากแบบเท่ smart เลย
ชุดโคตรอลังการ เออ เออ
น่าจะเป็นเทพที่หล่อที่สุดอะ <chuckles>
ใช่แบบว่าเดินไปด้วยกันแบบว่าโอ้โหถ้าแบบเป็นเพื่อนเนี่ยแบบหงำเพื่อนนะ
งำ <chuckles> ตลกที่น้องนั่นเนอะโอ้นึกว่าจะเอื้อมไม่ถึงแล้วเออข้าม
<chuckles> เออนี่ว่าเลยแบบ <chuckles>
<chuckles> มันก็เป็นกันเองเหมือนเดิมแต่ว่า
โคตรฮาเออ
ชุดคืออลังก็เพื่อนนะ <chuckles>
ใช่เหมือนแบบไปคนละงานกันอ่ะเออ
<chuckles> เหมือนไม่ได้อ่านไลน์กลุ่ม
<chuckles> ใช่
ถังซานไม่ได้อ่านไลน์กลุ่ม
เออเหมือนแบบ
จัดเต็มไปหน่อย
เออไปแบบงานหรูงานเลี้ยงหรู
แบบเพื่อนบอกว่าเอ้ยแต่งตัวสบายๆ
เออเราจะไปตลาดกันนะเออ
<chuckles> ถังซานแต่งตัวสบาย
ตลาดคลองถม <chuckles> อันนี้แต่งไปเดินแคทวอล์ก
ตลาด
เออ
ทางซานบอกว่านี่แหละสบายๆของข้าว่าข้าเป็นเทพไง
เออเออ โหจัดเต็มจะแบบโอ้โห
<chuckles> โอเคเดี๋ยวไปดู EP ต่อไปเนาะ
อ่า